ก่อนลง rank เรากดธรรมดามา warm ก่อนนะมา warm นิ้วให้มันแบบ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
คล่องๆหน่อยนะครับนะกดธรรมดาสัก2ตานะครับนะตา2ตา skin นี้เป็น skin ที่ผมชอบที่สุดเลยนะทุกคนหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะแต่ใครที่ติดตามผมนั้นก็น่าจะรู้แล้วว่าผมชอบ skin นี้ที่สุดนะผมรู้สึกว่า เล่น skin นี้มันลำเร็วๆยังไงไม่รู้นะ คิ <laughs> ดไปเองเนี่ย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
แต่ผมชอบที่สุดนะ อันนี้เจอเวเลสด้วยโอ้โหดอกแรกก็ว่าวโชว์ไปเลยแต่น่าจะชิวฮะเจอเวเลสด้วยตานี้มาดิ วัดใจปะล่ะ ช็อตวัดใจอี ช็อตวัดใจโอ้โหอะไรวะ งึกงักจังวะ <laughs> ตาแรก warm ก่อนเครื่องยังไม่ติดทุกคนเครื่องยังไม่ร้อน รอแป๊บ ทุกคนว่าผมจะกลับดีไหมทุกคนว่าผมจะเล่นต่อดีไหมแต่มันเวเลสอ่ะมันฆ่าเราไม่ได้หรอก หรือเปล่าลองดูมา เฮ้ยลิงมา ฟิกลบปุ๊บจังหวะนี้ผมจะสวนแล้วผมสวนแล้วผมสวนสี่เซฟิตมาสวย นี่โอ้โหเซฟิตมาซ้อนสวยจัด thank you เพื่อน very good อยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าเจอไพร ย่ายังไงคิตตี้ว่ายังไง
ขอให้โชคเข้าข้าง
เฮ้ยไหวเนี่ย ไหวเนี่ยเพื่อน ผมไหว
มาเริ่มเต้นรำกัน
ผมสวน ไม่มีอาตีผมก็สวนเฮ้ยเฮ้ยลิงยังไงเฮ้ยมันหายตัวหมดแล้วหายตัวหมดแล้วอย่างนี้ก็
ขอให้
เรียบร้อยดีครับลิงอาเลสเสร็จแล้วด้วยสองคู่หูสองคู่หูอีกแล้วสองคู่หูอีกแล้วเอายังไงเอา ล่วงเลยฮะเอาลิงทิ้งเพื่อนเลยจังหวะนี้ยังไง <laughs> เนียนอยู่เนียนอยู่ทุกคนเดี๋ยวมันต้องมา
เรื่องวุ่นวาย จริง
เดินมาอีกแล้วว่าไงเวเลส อุ้ย อุ้ย ครูดาวมาใช้อย่าตีป้อมเราอย่าตีป้อมเรานี่ไง นี่ไง นี่ไงบอกว่าอย่าตีป้อมเราเดินมาป่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ววีเลสอีกแล้วทุกคน <laughs> วีเลสสวัสดี นี่ไงแล้วผมรำคาป้อมคาป้อมอีสปอร์ต
ดีเหมือนกันนะ
ไอ้จอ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 ยังไงไอ้จอ เฮ้ยโอ้โหช็อตนี้เขาสวนว่ะช็อตนี้เขาสวนผมว่ะแล้วผมก็สวนคืนนะแล้วผมสวนคืนอุ้ยโอ้โหมันหายตัวโอเคเกือบไป แก๊กดูดอะไรวะเนี่ยแก๊กเอายังไงอย่าอยู่ใกล้ creep เวลาเจอฟอร์เรนอย่าอยู่ใกล้ creep แล้วเครื่องผมมันติดแล้วไงยังไงเทพยอนยังไงเทพยอนเครื่องมันติดแล้วหยุดไม่อยู่แล้วเครื่องติดแล้วหยุดไม่อยู่แล้ว ดักต่อดักต่อเวเลสอีกแล้วสวัสดี นี่ไง ลำเครื่องผมมันติด แล้วผมมันเอาสุดแล้วผมลำแล้วผมยังลำอยู่ผมลำต่อลำต่อเพื่อนเกิด ขอปึ๊บไปแล้วฮะไหลต่อฮะจังหวะนี้ปาดอกเข้าหัวยังไง มา Megakill ของผมเต้าเทพยอน มามอบซะโดยดีโอเค thank you โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยนึกว่า Butterfly สวัสดีแก๊ก ไอ้ตาอ้วน ไอ้ตาอ้วน ดูดทำไมตาอ้วน นี่แน่ นี่แน่ เอาคิกซี่เดินมาอย่างนี้ ฉุดฟอร์เรนไม่อยู่แล้วฮะล้างไว้ไม่อยู่ เฮ้ย แม่นเกิน ดึงแม่น อ้าวเทพยอน สวัสดี เดินมาทำไมอย่างนี้ สวนที่เพื่อนสวนที่ดึงมา อือหือนี่มันแก๊กฮุกร้อยเปอร์ นี่ สวัสดียอน ยังไงเทพยอน อุ้ยโอ้โหพลิกหลบดอกกูด้วย ยังไงเพื่อน อุ้ยเยอะจังวะ เพื่อนเติมหน่อยผมลำอยู่เพื่อนค้ำอยู่ค้ำอยู่ ulti อย่าเพิ่งหมด ulti เอ้ยโอ้โห ulti หมดแล้ว อือหือโดนซีซีเรียบร้อยตาย ยังไง ฟาดอกเขาโอ้โห มันหายตัว เฮ้ย โอ้โห มันสวน เอ้ายอน เพื่อน ผมลำอยู่ ไอ้เพื่อนเดินไปไหน โอเคได้อยู่ ปาดอกเข้าหัว เฮ้ย นี่ไงฟิกไปหาคิกซี่ จังหวะนี้ลำอยู่ลำอยู่ ปาดอกเข้าหัวอีก เรียบร้อย เก็บไปอีกหนึ่ง ปึ๊บ เพื่อนจังหวะนี้ยังไง ยังไง ผมจะสวน โอ้โหพุ่งเข้าคีบเฉยเลย